ภาพเดียวสะกดทั่วโลกไปแล้วนะคะ กับการร่วมเฟรมกันระหว่างน้องลิซ่าแล้วก็คุณแม่รีฮันนาในทำเนียบประธานาธิบดีที่กรุงปารีสค่ะ ความใจฟูใจฟูของเหล่าลิซ่านะคะ แล้วก็แดนเซอร์จากทีม YG หลังเวทีก็มีมาให้พวกเราได้เห็นกันด้วยนะ แล้วไหนจะบทความดิดดิ้นค่ะ จากสื่อเก่าบางสำนัก ที่ลงตีข่าวถามนะคะว่าลิซ่าลืมแฟนๆเกาหลีไปแล้วหรืออย่างไร เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเรามาติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะไอรูปที่แอดมินบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าน้องถ่ายในทำเนียบประธานาธิบดีฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะเป็นโมเมนต์เดียวกันกับภาพที่หลุดออกมาจากสื่อฝรั่งเศสก่อนวันแสดง1วันก็คือภาพนี้ สรุปก็คือเป็นจริงนะคะ ดังที่มีการคาดการไว้ก่อนหน้า ว่าโมเมนต์ในภาพนี้เป็นวันเดียวกันกับที่พวกพี่เฟรดกับพี่ชายรวมถึงคุณแม่รีฮันน่ากับคุณสามีที่อยู่ด้วยกันกับคุณแม่ brigitte มาคงภาพนี้ละค่ะเพราะว่าลูกสาวของพวกเราก็มาเฉลยให้เองลงทางไอจีส่วนตัวนะคะ ว่าน้องได้ถ่ายรูปกับคุณแม่รีฮันน่าแล้วก็เอามาฝากแฟนๆลงทางหน้า IG ให้ได้กรีดการ์ดกันไปเรียบร้อยแล้ว ประเด็นก็คือภาพนี้ค่ะก่อนวันที่น้องจะแสดงเนี่ยมันเป็นประเด็นมากนะคะทุกคนมีคนมากล่าวหาแอดมินว่าแบบมันคือภาพเก่าแล้วก็มาพิมพ์บอกเราว่าให้หาข้อมูลที่ถูกต้องจริงๆก่อนค่อยมาทำคลิปคือเราก็แบบ อะไรอ่ะงงนะ บางทีเรามาย้อนอ่านคอมเมนต์ไงทุกคนแล้ววันนั้นเนี่ยภาพเราก็เอามาจากสำนักข่าวแล้วเขาก็เพิ่งลงข่าวไปไม่กี่ชั่วโมงบางครั้งก็คิดเหมือนกันนะคะว่าแบบไอ้ที่มาเมนคือเขาได้ดูคลิปเราจบปะวะหรือสักแต่จะขอแค่เข้ามาด่าอย่างเดียวคือด่าไว้ก่อนคลิปเนื้อหาอะไรคือไม่ได้ฟังหรอกแต่อัดอั้นไงก็ไม่รู้อัดอั้นมาจากไหนนะคะแต่ว่าขอมาลงที่นี่อารมณ์ประมาณนั้นเลยจ้ะแต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ FC ของน้องบางท่านนะคะที่น่ารักมากจริงๆคือบางทีก็เข้ามาช่วยตอบแทนแอดมินนะก็ช่วยมาชี้แจงแทนอะไรบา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 คือถ้าแอดมินแบบเห็นก็จะตามไปกดหัวใจให้นะคะแล้วก็อยากจะขอบคุณนะตรงนี้เลยเพราะว่าบางคอมเมนต์คือเราก็ไม่ได้เข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์ละค่ะเอาจริงยิ่งช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างด้วยแต่ว่าใดๆแล้วขอกลับมาที่ภาพของน้องกันต่อนะคะคือน้องลิสกับคุณแม่ริฮาน่าเนี่ยน่ารักมากๆเลยเมื่อคุณหนูลิลิมาเจอกับคุณแม่ริริก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะไม่แน่ว่าเร็วๆนี้อาจจะมีการ collab กันแต่ว่าไม่ใช่ผลงานเพลงนะทุกคนไม่ต้องหวัง อาจจะเปิดตัวสินค้าตัวใหม่อะไรแบบนี้กับคุณแม่ริฮานน่าก็เป็นไปได้ แต่ทุกคนรู้สึกมาว่าดีใจแทนน้องจริงๆนะคะ จาก trainee ตั้งแต่แบบช่วงเป็นเด็กฝึกที่ตึก YG อะค่ะ แล้วน้องเองก็คือมีคุณแม่ริฮานน่าเป็นไอดอลที่ตัวเองแบบ respect มากๆ คือมาวันนี้เนี่ยทั้งสองคนก็ได้มาถ่ายรูปร่วมกันณทำเนียบประธานาธิบดีในกรุงปารีสด้วยค่ะ เป็นไง moment นี้มิไก่กาแต่อย่างใด โอ้โห impact มาก มันเป็นอะไรที่แบบสุดจริงๆนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าหลังจากน้องลิซ่าลงภาพคู่กับคุณแม่ริฮานน่าไปไม่นานเนี่ย สื่อดังจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะ ก็ได้ลงข่าวพร้อมกับภาพนี้แบบละลานตาละลานใจ เต็มหน้าโซเชียลเต็มหน้าไทม์ไลน์ไปหมด เพราะว่านี่คือ2ราชินีที่ได้มาอยู่ในเฟรมเดียวกันไงทุกคน แล้วคือลุคในวันนั้นก็สวยแบบแพ็คคู่อีกต่างหากนะคะ คนหนึ่งก็สีใสนะคะ น่ารักน่ารักเป็นธรรมชาติ อีกคนหนึ่งก็คือนางพญามากเวอร์ แล้วก็เอาจริงๆเนี่ยลุควันที่น้องไปออกงานที่ดิสนีย์แลนด์กับคุณแม่ brigitte มาคงอะค่ะ แล้วก็ลุคในวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคุณจูนนะคะ เป็นช่างแต่งหน้าคนไทยด้วยนะ ที่เป็นคนเนรมิตเมคอัพสวยๆแบบนี้ออกมาให้น้อง โดยคุณจูนเขาเปิดเผยมาบอกทุกคนผ่านทางโซเชียลด้วยนะคะ ว่าตัวจริงของน้องแบบสดใสมาก แล้วมีความเป็น professional สูงเลย แม้ในวันที่ปารีสนั้นฝนตกฉ่ำทั้งวันเลยอะไรประมาณนั้นค่ะ ส่วนชุดที่ใส่น้อง mix and match กันมันมากค่ะทุกคนตอนนี้ทั้งแบรนด์ Dior แล้วก็ Louis Vuitton ตอนนี้ไม่น่าจะใช่แค่แบบ GBA ของแบรนด์ Celine อย่างเดียวแล้วนะคะ แต่จะเป็น GBA ของทั้งแบรนด์นี่คือ LVMH ทั้งหมดในระยะเวลาในอนาคตอันใกล้ก็เป็นไปได้ เพราะว่าทั้ง Loewe เอยอะไรเอยล่าสุดแบรนด์คือเขาก็มาลงเองทางโซเชียลเลยนะ ว่าชุดเหลืองทอง bodysuit เด่นๆตัวนั้นนะเขาตัดให้ลิซ่าโดยเฉพาะสำหรับการขึ้นแสดงที่กาล่า PIÈCESJAUNE นะ เป็นไงคะช่วงนี้รู้สึกว่าน้องเองก็ใช้แบรนด์ค้ากันหลากหลายเยอะแยะมากมายอยู่ แล้วแต่ละรูปที่น้องเอามาลงให้แฟนๆได้ดูกันในโพสต์ล่าสุดอะค่ะ ก็มีแต่ภาพที่ทำให้แฟนๆอดยิ้มตามไม่ได้จริงๆ ชอบมากเลยกับอีกช็อตกับภาพที่น้องถ่ายรูปร่วมกันกับทีมแดนเซอร์จากประเทศเกาหลีอะค่ะ ก็เป็นภาพที่น้องไปถ่ายร่วมเฟรมหลังเวทีกับทุกคนด้วยนะคะแล้วโพสต์ออกมาได้แบบใจฟูมาก เป็นอันว่าแบบ ต้องยิ้มตามให้กับรอยยิ้มที่สดใสอันนี้แดนเซอร์ในทีมแล้วก็แต่ละคนก็ยังมา repost ภาพหมู่ของน้องลิซ่าภาพนี้ลงทาง IG Story ส่วนตัวอีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะอีกคนหนึ่งที่แอดมินว่าน่ารักมากจริงๆ ก็คือพี่สาวซูบินเนาะก็มาอัพลง IG บ่อยสุด อย่างนั้นล่าสุดก็จะมาอัพลง IG Story กับคลิปที่แบบน้องเต้นในงานกาล่าที่ผ่านมา พร้อมกับบอกว่า My Queens อะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เมื่อวานนี้เดือดอยู่เหมือนกันค่ะ กับบทความของสำนักข่าวเกาหลีแห่งหนึ่ง คือเขาเอาบทความนี้มาลงในทำนองว่าลิซ่าลืมแฟนๆเกาหลีของเธอไปแล้วหรือไร เมื่อเธอไปเข้าร่วมการออกงานคอนเสิร์ตการกุศลในฝรั่งเศส ซึ่งเป็นการกระทำที่ตรงข้ามกันเลยกับสมาชิกในวง Blackpink อันนี้ก็คือเขาพาดหัวข่าวแบบนี้นะคะพอเวลาแอดมินแปลพาดหัวข่าวจบแอดมินก็เลยเอ๊ะ แล้วก็ต้องกดเข้าไปอ่านข้างในเพิ่ม เดี๋ยวทีนี้ก็จะแปลเนื้อหาข้างในค่ะ เขาบอกว่าลิซ่าซึ่งเราไม่ค่อยได้พบเห็นเธอเลยในเกาหลีนับจากหมดสัญญากับทาง YG ไปเนี่ย เธอก็ได้เข้าร่วมคอนเสิร์ตการกุศลในฝรั่งเศสเพียงลำพังนะคะ แล้วก็ได้รับการปฏิบัติเหมือนเป็น VIP โดยตรงจากคุณ brigitte มาคง นี่เป็นการเคลื่อนไหวที่สวนทางกันกับเหล่าสมาชิกคนอื่นๆที่มีส่วนร่วมกิจกรรมต่างๆในประเทศเกาหลีใต้ แล้วก็ขยายการสื่อสารกับแฟนๆ และหลังจากคอนเสิร์ตจบลงลิซ่ายังฝากข้อความแสดงความขอบคุณเป็นภาษาฝรั่งเศสไว้อีกใน IG ส่วนตัวของเธอ โดยกล่าวว่าเมื่อคืนนี้มันวิเศษมากๆค่ะ ขอบคุณ Yellow Coin มากๆสำหรับค่ำคืนอันน่าจดจำ แล้วก็ดีใจที่ได้พบลิงก์ชาวฝรั่งเศสอีกครั้งรักพวกคุณนะ อันนี้ก็คือข้อความของน้องลิซ่าที่เขามาโพสต์ลงเอาไว้ก่อนหน้าใน IG นะคะ แต่ว่าบทความเขายังไม่จบเพียงแค่นั้นนะคะ เพราะว่านักข่าวท่านนี้เขาขยายต่อว่าน่าเสียดายจริงๆที่คำบรรยายภาพของเธอส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งขาดการสื่อสารกับแฟนๆชาวเกาหลีใต้ และในขณะเดียวกันการกระทำของลิซ่าก็แตกต่างจากสมาชิกคนอื่น เพราะว่าเอาง่ายๆเลยเขาต้องการบอกว่าเธอไปรับงานที่ต่างประเทศนั่นแหละทุกคน เนี่ยข่าวมันออกมาเป็นแบบนี้ทุกคนคิดเห็นกันยังไงกับข่าวนี้คะ ใครคิดว่านักข่าวเกาหลีตัดพ้อน้อยใจกด1มาค่ะ ใครว่าแม่งไม่ใช่ละตั้งใจจะสร้างกระแสยุยงโจมตีแน่นอนให้กด2ได้เลย อันนี้ก็แบบอ่านจบคือก็ไม่คิดเหมือนกันนะคะ ว่าการที่น้องไปออกคอนเสิร์ตการกุศลที่ปารีสมาแล้วได้รับการดูแลในระดับ VIP จากสุภาพสตรีหมายเลข1อ่ะจะทำให้สำนักข่าวเกาหลีท่านนี้คือดีดดิ้นจนถึงขั้นต้องออกมาเขียนบทความในลักษณะทำนองนี้ลงทางโซเชียลได้ อันนี้อยากถามกลับคำเดียวจริงๆนะคะ ประโยคเดียวสั้นๆ คือแล้วที่ผ่านมามันมีเวทีให้ลิซ่าขึ้นไหมล่ะห้วย ขนาดตอนโปรโมทโซโล่เดี่ยวอะค่ะค่ายมันยังไม่ให้ออกไปไหนเลย ถ้าใครยังจำกันได้ถูกปะแล้วจะมาเอาอะไรตอนนี้ถูกไหมหลังจากหมดสัญญาไปแล้วด้วยเนี่ยคือแบบมันแทบจะแบบไม่มีงานเลยอะค่ะ ที่นู่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะพูดยังไงดีทั้งค่ายทั้งเกาหลีก็ไม่ได้ดันลิซ่านะ อันนี้ก็พูดกันตามตรงเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าอะไรมันเป็นมายังไง แต่มันก็ไม่ใช่ทุกสำนักข่าวเกาหลีนะคะ ที่เขาจะเขียนข่าวออกมาในลักษณะนี้นะ อันนี้ต้องบอกทุกคนไว้ก่อน เพราะว่าหลายสำนักข่าวคือเขาก็เขียนรายงานข่าวน้องกันตามปกตินี่แหละค่ะ ว่าไปออกงานโน่นนั่นนี่ล่าสุดก็มีข่าวที่น้องแบบถ่ายรูปคู่กับพี่ริฮานน่าเขาก็มาลงให้ แต่แอดมินก็เพิ่งมาเจออันนี้นี่แหละค่ะที่ออกมาแบบ ทำไมต้องแบบดิ้นเกินหน้าเกินตาจัง สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดค่ะ อีกหนึ่งตัวแม่ตัวมัมของศิลปินดังฝั่ง Western กับอีกหนึ่งตำนาน queen นะคะ ก็คือคุณพี่อาริอานา แกรนเดค่ะ ที่คลิปล่าสุดคือเขาได้มากดไลค์ให้กับคลิปของน้องลิซ่าตอนที่แสดงคอนเสิร์ตการกุศลที่ปารีสผ่านทาง IG ของคุณโจนาธานแอนเดอร์สันด้วยนะ ซึ่งเขาเป็น Creative Director ของแบรนด์โลเอเวด้วยนั่นแหละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่แอดมินนำมาอัปเดตทุกคนฟังไว้ในคลิปนี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ